เรียนท่านรองนายกรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรี ท่านเอกอัครราชทูต ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านประธานอุตสาหกรรม และประธานสภาหอการค้านะคะ แล้วก็ทางสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ดิฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ วันนี้ที่ได้มามีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดนิทรรศการอนาคตเศรษฐกิจไทยภายใต้ประชาคมอาเซียนค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพราะเนื่องจากในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หรือเรียกว่าอีกเพียงแค่สองปีกว่าเท่านั้นนะคะ ประเทศไทยก็จะก้าวสู่การเป็นประชาคมอาเซียนค่ะ นั้นจะเป็นสิ่งสำคัญที่พี่น้องคนไทย โดยเฉพาะประชาชนคนไทยทั่วประเทศนั้น จะได้รับความรู้และความเข้าใจว่าเมื่อเราจะก้าวไปสู่ประชาคมอาเซียนนั้น ประเทศไทยจะได้อะไรจากประชาคมอาเซียน โอกาสของคนไทย โอกาสใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนั้นคืออะไรบ้าง และเราจะต้องเตรียมตัวอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนหรือประชาชนค่ะ แล้วก็เรียนท่านผู้มีเกียรติว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นรัฐบาลและหน่วยงานต่างๆ เราก็ได้มีการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ และการเตรียมงานกันเป็นระยะระยะอยู่แล้ว แต่วันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่เราได้มีการบูรณาการการจัดงานทั้งหมดนะคะ โดยคณะกรรมการจัดงานโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านนิวัฒน์ธำรงได้บูรณาการจากทุกกระทรวงนะคะ รวมถึงภาคเอกชนในการรวบรวมข้อมูลแล้วก็เตรียมการไว้นะคะ เพื่อจะได้นำเสนอให้กับพี่น้องประชาชนเป็นลักษณะของภาพรวมในการบูรณาการทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความพร้อมหรือการในเรื่องของข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับประชาคมอาเซียนค่ะ ซึ่งการรวมพลังและผลึกกำลังของประชาคมอาเซียนในที่นี้เราหมายถึงการรวมกันด้วยสามเสาหลักก็คือการเป็นประชาคมอาเซียนทางด้านของการการเมืองการความมั่นคงนะคะ แล้วก็ประชาคมเศรษฐกิจและสุดท้ายก็คือประชาคมสังคมและวัฒนธรรม ซึ่งจะรวมสามเสาหลักเข้ามาอยู่ในงานนี้ แล้วก็ถือว่าเป็นการบูรณาการจากทุกภาคส่วนอย่างแท้จริงเป็นครั้งแรกนะคะ สำหรับพันธสัญญาของประชาคมอาเซียนที่เราได้ร่วมตกลงกันนั้น ที่จะทำให้ภายหลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราจะมีความเชื่อมโยงและมีความสมบูรณ์มากขึ้นดังนี้ค่ะ อันแรกก็คือเรื่องของตลาดและฐานการผลิต ซึ่งจากเดิมเราอาจจะมองตลาดหรือฐานการผลิตแต่เพียงในประเทศหรือเพียง หกสิบ กว่าล้านคน เมื่อเปิดสู่ประชาคมอาเซียนแล้วจะขยายตลาดอาเซียนเป็นประมาณ หกร้อย ล้านคน ประการที่สองก็คือการเชื่อมโยงทางกายภาพ ซึ่งท่านผู้มีเกียรติคงได้ยินอยู่บ่อยๆนะคะ ที่เราพูดกันว่าการเชื่อมโยงประชาคมอาเซียนด้วย connectivity นั่นหมายถึงการเชื่อมทางกายภาพ ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทางอากาศ และทางน้ำ เพื่อให้พี่น้องประชาชนหรือสินค้าต่างๆ สามารถที่จะไปมาเดินทางไปมาหาสู่กันได้ด้วยกายภาพนี้นะคะ ด้านที่สามก็คือทางด้านของกฎระเบียบต่างๆ นอกเหนือจากกายภาพที่จะมีการเชื่อมโยงทั้งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศแล้ว ระบบในการให้บริการไม่ว่าจะเป็นด่านศุลกากร ระบบการคุ้มครองและประกันสังคมแรงงาน หรือระบบการคุ้มครองผู้บริโภคก็จะมีการเชื่อมโยงและปรับปรุงให้สอดคล้องกันด้วย และส่วนที่สี่ของการเชื่อมโยงนั้นก็คือการเชื่อมโยงของคนสู่คนค่ะ ก็คือการที่จะทำอย่างไรให้เราได้ได้ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากนานาประเทศ หลักสูตรการศึกษาและวัฒนธรรมอาเซียน จะมีความผูกพันและเชื่อมโยงของประชาชนของเราในกลุ่มประเทศอาเซียน สิบ ประเทศมากขึ้น ดังนั้นประเทศไทยซึ่งถือว่าเราเป็นประเทศที่เปรียบมีความได้เปรียบทางด้านของทำเลที่ตั้งหรือตำแหน่งที่ตั้ง ก็จะกลายเป็นจุดศูนย์โยสุดจุดศูนย์กลางในการเชื่อมโยงไปสู่ประเทศอาเซียนอื่นๆด้วยนะคะ ทั้งทางด้านทางบกทางน้ำทางอากาศทำให้ประเทศไทยเรานั้นมีความเหมาะสมที่จะเป็นเกตเวย์สู่อาเซียนในการผลักดันให้ประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางการคมนาคมของอาเซียน เพื่อให้ประเทศไทยได้รับประโยชน์สูงสุด ก็สอดคล้องกับสิ่งที่รัฐบาลได้มีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐาน สองล้านล้านนั้น เพื่อเชื่อมโยงประเทศไทยในส่วนของการเชื่อมโยงของทางในประเทศไปสู่ประชาคมอาเซียนด้วยเช่นกัน แน่นอนในกลุ่มในกลุ่มประชาคมอาเซียนนั้นก็มีความท้าทายอยู่หลายๆประการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจโลกที่มีความซับซ้อนผันผวน การเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของเทคโนโลยี หรือการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างประชากรเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ หรือแม้กระทั่งพฤติกรรมของผู้บริโภคที่มีความห่วงใยด้านของสุขภาพและสิ่งแวดล้อมมากขึ้น จึงมีความจำเป็นค่ะที่อาเซียนเราจะต้องรวมกันเพื่อสร้างความแข็งแกร่งในกลุ่มอาเซียน และรวมถึงการลดผลกระทบของความท้าทายนี้นะคะ ซึ่งประเทศไทยเราได้ริเริ่มในการหารือการก้าวสู่ประชาคมอาเซียนตั้งแต่เมื่อสมัยปี สองพัน หรือ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ด้วยความคิดริเริ่มเชียงใหม่พหุภาค หรือเชียงใหม่ Initiative Multilateralization นะคะ ซึ่งก็เป็นความร่วมมือที่เราร่วมกันเพื่อสร้างเสถียรภาพทางการเงินนี่ก็เป็นครั้งแรกของการที่ร่วมในการทำงานร่วมกัน และในวันนี้นอกเหนือจากความร่วมมือในภูมิภาคอาเซียน เราก็มีความร่วมมือในกรอบเสถียรภาพของนอกภูมิภาคด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเชื่อมโยงการค้า การลงทุน ความสัมพันธ์ทางธุรกิจ เช่น หลายๆท่านคงได้ยินอาเซียนบวกสาม หรือความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจในภูมิภาคหรือ อาร์ ซี อี พี หรือแม้กระทั่งความตกลงหุ้นส่วนยุทธศาสตร์เศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก ที พี พี และความร่วมมืออาเซียนกับประเทศคู่ค้า เช่นจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้เป็นต้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นการเชื่อมโยงจากภูมิภาคอาเซียน ร่วมกับการเชื่อมโยงของเขตเศรษฐกิจนอกภูมิภาคค่ะ ก็จะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงต่างๆนี้จะเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งเกิดขึ้นนั้นก็ ต้องมีผลกระทบทั้งภาครัฐ เอกชนและประชาชน ดังนั้นในส่วนของรัฐบาลเราก็ได้ร่วมกันในการเตรียมความพร้อมในหลายๆภาคส่วนด้วยกันนะคะ อย่างเช่นในภาครัฐ ขณะนี้เราได้มีการตั้งอาเซียนยูนิตขึ้นแล้วในทุกๆกระทรวงค่ะ แล้วก็มีกลไกในการทำงานในเรื่องของอาเซียนเพื่อจะทำให้มีความชัดเจนในการบูรณาการระหว่างกันมากขึ้น ซึ่งท่านจะพี่น้องประชาชนก็จะได้เห็นมากขึ้นในในปีหน้าในการตั้งยูนิตนี้เพื่อที่จะประสานงานและบูรณาการเรื่องของอาเซียน รวมถึงมีการประชุมระดับปฏิบัติการในระดับกับรัฐมนตรีระดับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศค่ะ มาได้มารับชมร่วมร่วมกับเราในการที่จะนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปเตรียมตัวในเรื่องของการสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนในแต่ละจังหวัดด้วย โดยสิ่งที่เราต้องเร่งก็คือเรื่องของการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นนโยบายของรัฐบาลที่เราได้มีการเริ่มในการที่จะหารือและก็เริ่มในการพูดคุยกันในการพัฒนาเรื่องของโซนนิ่งภาคการเกษตรโซนนิ่งภาคในการพัฒนาอุตสาหกรรม หรือแม้กระทั่งการส่งเสริม เอส เอ็ม อี และ โอ ท็อป การเชื่อมโยงทางด้านของการพัฒนาด่านชายแดน การพัฒนาโครงโครงสร้างในเรื่องของการเชื่อมโยงสู่การค้านะคะ หรือการเตรียมตัวของบุคลากรด้านการศึกษา การเตรียมความพร้อมของภาครัฐค่ะ ภาคภาครัฐนะคะ ก็จะเป็นหลายๆประการที่ภาครัฐในทุกหน่วยงานกำลังอยู่ในช่วงของการเตรียมงานเพื่อที่จะก้าวสู่ประชาคมอาเซียน การความอำนวยการอำนวยความสะดวกก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราก็ได้ร่วมบูรณาการด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาด่านทางด้านของการเชื่อมโยง National Single Window ที่จะสร้างความสะดวกในการเชื่อมโยงเข้าหากัน การพัฒนากฎระเบียบต่างๆนะคะ ก็จะมีการปรับปรุงในการแก้ไข ยกระดับกฎหมายให้เป็นกฎหมายที่เป็นมาตรฐานสากล แล้วก็เป็นกฎหมายที่จะเสริมสร้างบรรยากาศในเรื่องของการค้าการลงทุนเพื่อให้นักธุรกิจนั้นมีโอกาสได้พัฒนาในเรื่องของการส่งเสริมการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นการเชิญชวนนักลงทุนต่างประเทศมาลงทุนประเทศไทย หรือนักลงทุนไทยไปลงทุนในต่างประเทศนะคะ แล้วก็การส่งเสริมเรื่องกฎหมายการลงทุนของประเทศเพื่อนบ้านการรักษาความปลอดภัยค่ะ ก็ได้มีการประกาศการตั้งในเรื่องของคณะกรรมการเรื่องของการดูแล ระบบ ซี ซี ที วี แห่งชาติ การดูแลนักท่องเที่ยว แล้วก็การกฎหมายเรื่องของความมั่นคงและป้องกันอาชญากรรมข้ามชาติต่างๆเหล่านี้นะคะ นี่คือการเตรียมความพร้อมของภาครัฐค่ะสำหรับภาคเอกชนนะคะ ภาคเอกชนเราก็ได้มีการพูดคุยกับทางกกร.อยู่เป็นระยะอยู่แล้วนะคะ กับทางด้านของตัวแทนภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็นสถาบันทางด้านของการค้า หอการค้าอุตสาหกรรม แล้วก็การเงินการธนาคาร เพื่อที่จะเร่งปรับตัวในการที่จะใช้โอกาสของการเปิด เอ อี ซี นี้ให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ แล้วก็รวมถึงการแสวงหาพันธมิตรทางธุรกิจใหม่ๆ และที่สำคัญการศึกษา ต้นทุนหรือการศึกษาในการปรับโครงข่ายการผลิตในภูมิภาค หรือเรียกว่าห่วงโซ่อุปทานนั้นเพื่อให้สอดคล้องกับอุตสาหกรรม และสอดคล้องกับฐานการผลิต และรวมถึงการปรับกลยุทธ์นะคะ รูปแบบการตลาดที่จะต้องสอดคล้องกับ ตลาดใหม่ที่จะเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งตลาดไม่ใช่เป็นตลาดของ หกสิบ กว่าล้านคนอีกแล้ว ก็จะเป็นตลาดของ หกร้อย ล้านคนนั้นความเข้าใจในวัฒนธรรม ความเข้าใจในเรื่องของกฎหมายการค้าจึงเป็นความจำเป็นสำหรับภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็น ธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางหรือขนาดใหญ่นะคะ ในส่วนนี้เองก็คงจะทำงานร่วมกับภาครัฐที่จะให้ความรู้กับภาคเอกชนนะคะ เรายังมีการ บูรณาการกับภาคเอกชนในแต่ละอุตสาหกรรมที่ภาครัฐจะร่วมกับเอกชน ในการที่จะยกระดับมาตรฐานและคุณภาพของสินค้านะคะ ให้ตอบสนองแต่ละกลุ่มของตลาด แล้วก็ตอบสนองต่อมาตรฐานแต่ละประเทศด้วย นี่ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะคะ ความเข้าใจทางวัฒนธรรม ความเข้าใจทางด้านมาตรฐานทางศาสนา ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ภาครัฐได้ร่วมกันทำงานกับภาคเอกชน ซึ่งในวันนี้ก็มีทางด้านของศูนย์ที่จะให้ข้อมูลกับภาคเอกชนด้วย เพื่อเราจะได้รับฟัง แล้วก็รับฟังความความต้องการของภาคเอกชน และก็พี่น้องประชาชน เพื่อภาครัฐจะได้ร่วมกันในการเตรียมงาน แล้วก็บูรณาการในการเตรียมความพร้อมต่อไปนะคะสำหรับภาคเอกภาคประชาชนนะคะ ภาคภาคประชาชนนั้นเราก็จะเห็นว่าความหลากหลายทางวัฒนธรรมการและเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั้นก็จะเข้ามามีลักษณะแต่ว่ามีเข้ามามากขึ้นนะคะ ดังนั้นประเทศไทยเราจะทำอย่างไรในการที่จะเรียนรู้วัฒนธรรมที่หลากหลายของชาติศาสนาและวัฒนธรรมของแต่ละกลุ่มประเทศเข้ามาความรู้ต่างๆในแง่ของสถานการศึกษานักศึกษาพี่น้องประชาชนนี่ก็เป็นหน้าที่ของภาครัฐที่จะต้องเพิ่มความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างคนสู่คนนะคะ แล้วก็การที่จะทำอย่างไรให้ประเทศไทยเรานั้นยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของตนเอง เราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเร่งพัฒนาทักษะความเข้าใจทางด้านภาษา แล้วก็การทำธุรกิจร่วมกันนะคะ แล้วก็รวมถึงการยกระดับมาตรฐานฝีมือแรงงานค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวอย่างมากนะคะ ก็เรียกว่าภาครัฐฝ่ายเดียวก็คงจะไม่เพียงพอนะคะ ภาครัฐก็คงต้องทำงานร่วมกับภาคเอกชนและภาคประชาชนค่ะ ก็จึงเป็นที่มาของการจัดนิทรรศการในวันนี้ที่เราได้ร่วมกันผนึกกำลังเป็นครั้งแรกค่ะ ของทุกภาคส่วน ซึ่งประกอบไปด้วยภาครัฐ เอกชนและประชาชนในทุกระดับค่ะ ก็ถือโอกาสนี้นะคะ ก็อยากขอให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามาร่วมชมนิทรรศการอนาคตเศรษฐกิจไทยภายใต้ประชาคมอาเซียนร่วมกันค่ะ แล้วก็ถือโอกาสนี้นะคะ ขอขอบคุณคณะกรรมการการจัดงาน แล้วก็ขอขอบคุณทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะนะคะ รวมถึงหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน แล้วก็ทางสถานทูตค่ะนะคะ ที่ของของกลุ่มประเทศอาเซียนทั้ง เก้า ประเทศที่ได้ร่วมกันจัดงานในวันนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มีโอกาสได้รับทราบ แล้วก็เตรียมตัวค่ะ สุดท้ายนี้นะคะดิฉันเองก็ขออวยพรให้การจัดงานนี้ประสบความสำเร็จตามจุดมุ่งหมายทุกประการ แล้วก็ได้เวลาเป็นสมควรแล้วนะคะ ก็ถือโอกาสนี้ในการเปิดงานนิทรรศการอนาคตเศรษฐกิจไทยภายใต้ประชาคมอาเซียนณบัดนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขออนุญาตกราบขอบพระคุณนะครับท่านประธานในพิธีครับประธานนายกรัฐมนตรีท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับสำหรับสุนทรพจน์นะครับในการกล่าวเปิดงานและลำดับต่อไปครับขอเรียนเชิญครับท่านธนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับเอกอัครราชทูตหรือผู้แทนจากสถานเอกอัครราชทูตนะครับ
ค่ะ
ประเทศประชาคมอาเซียนนะครับขึ้นร่วมบนเวทีเพื่อเป็นสักขีพยานในการเปิดงานโครงการอนาคตเศรษฐกิจไทยภายใต้ประชาคมอาเซียนครับ
Ladies and gentlemen, next is the official opening of the dynamism of Thai economy in the ASEAN community. And now I'd like to call upon our distinguished guests to please join us on stage, ambassadors or representatives from the ASEAN countries to please join Prime Minister of Thailand, Her Excellency Yingluck Shinawatra, and also the Deputy Prime Minister and Minister of Commerce, Khun Niwattumrong Boonsongpaisan. Please kindly uh, join us on stage to witness the grand opening ceremony of the event today.
And now, ladies and gentlemen, we have excellencies, ambassadors, and representatives from the embassies from the A E C countries, nine countries together on stage.
It's a pleasure to have all of you here with us, ladies and gentlemen. เอาละค่ะ เราเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ เราจะมาร่วมนับถอยหลังไปพร้อมๆกันค่ะ Let's do the countdown together, ladies and gentlemen. Are you ready? All right. Five,
Five, four,
four,
three,
three, two,
two,
one.
one. ขอเสียงปรบมือดังด้วยนะครับ ครับขอเสียงปรบมือในอีกครั้งหนึ่งนะครับและขอกราบขอบคุณทุกท่านนะครับนั่นคือสัญลักษณ์ของอาเซียนนะครับรวงข้าวสิบรวงมัดรวมเข้าด้วยกันนะครับสัญญาณแห่งความร่วมมือ
ค่ะ ในช่วงต่อไปนะคะ ก็จะเป็นการถ่ายภาพกันแล้วนะคะเรียนเชิญพณท่านนายกอยู่กับเราบนเวทีนะคะ
ครับ ครับ ครับผมครับและรวมทั้งท่านนิวัฒน์ ธำรงบุญทรงไพศาลนะครับขอเรียนเชิญท่านตัวแทนผู้บริหารระดับสูงนะครับ
กระทรวงพาณิชย์นะคะเรียนเชิญนะคะท่านคณะรัฐมนตรีนะคะเรียนเชิญนะคะทุกท่านขึ้นมาร่วมเป็นสักขีพยานกับเรานะคะที่สำคัญนั้นให้เกียรติร่วมถ่ายภาพด้วยนะคะสำหรับการเปิดงานอย่างเป็นทางการในวันนี้ค่ะ
ครับ
อนาคตเศรษฐกิจไทยภายใต้ประชาคมอาเซียนนะคะ And now is a picture opportunity, ladies and gentlemen. I'd like to call upon the high-ranking officials from the Ministry of Commerce and also other ministries. We have cabinet members joining us as well, the ambassadors of various countries, representatives from the ASEAN nations. Please kindly join us as this reflects and represents the strong cooperation, the power of ASEAN to grow together for the future success of Thailand and also the ASEAN community.
Here and now is a very solid moment to P R to the whole world that uh, we are starting to officially join hand under the umbrella of the economic and to strengthen our powers of the ASEAN economic community to the whole world.
Yes, indeed. It's just about a year or so before we see the formation of ASEAN Economic Community and the single market in two thousand fifteen. So therefore, we have to be ready. We have to be prepared in various aspects from business operators, S M Es, to even the learning of culture and languages in order to grow together as a whole. เอาละค่ะก็ถือว่าเป็นภาพแห่งความประทับใจนะคะ
Definitely.
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
และนี่คือความร่วมมือของหน่วยงานต่างๆนะคะในการจะขับเคลื่อนให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งกลไกสำคัญนะคะที่จะนำอาเซียนสู่ตลาดโลกค่ะ
ใช่แล้ว ครับผมนี่คือความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับ รวมทั้งการร่วมเป็นสักขีพยานนะครับ จากคณะทูตนะครับ เอกอัครราชทูตและผู้แทนจากประเทศสมาชิกประชาคมอาเซียนทั้ง สิบ ประเทศนะครับ
ค่ะในช่วงลำดับต่อไปนะคะพณท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็จะไปเยี่ยมชมนิทรรศการนะคะพี่จิ๊บคะ
ครับผม นะครับและขณะนี้นะครับ ดังที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ ลูกโลกนะครับซึ่งสะท้อนภาพของอาเซียนทั้งสิบประเทศอยู่ด้วยกันนะครับก็ได้ฉายแสงไปทั่วนะครับเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มงานนะครับซึ่งณวันนี้ครับเรื่องราวและกิจกรรมอีกมากมายนะครับรอท่านอยู่นะครับที่จะเข้ามาสัมผัสและ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการยกระดับเศรษฐกิจไทยในตลาดอาเซียนที่จะเกิดขึ้นนะครับจัดขึ้นณลานอเนกประสงค์ชั้นสองอาคารรัฐประศาสนภักดีศูนย์ราชการ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ครับวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมถึง หก พฤศจิกายนปีนี้นะครับ
ใช่ค่ะใครที่สนใจนะคะมาร่วม
ค่ะคุณผู้ชมค่ะพิธีเปิดงานนะคะก็ได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วนะคะอนาคตเศรษฐกิจไทยภายใต้ประชาคมอาเซียนณลานอเนกประสงค์ชั้นสองอาคารรัฐประศาสนภักดีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะซึ่งวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะคะในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ได้มากล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะคะท่านนายกรัฐมนตรีได้ กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้นะคะเพื่อสร้างความตระหนักรู้และการเข้าถึงข้อมูลของสาธารณชนเข้าใจง่ายได้ประโยชน์อย่างทั่วถึงเกี่ยวกับการรวมตัวไปสู่ประชาคมอาเซียนซึ่งก็มีสามเสาหลักด้วยกันค่ะทั้งเสาหลักประชาคมการเมืองและความมั่นคงเสาประชาคมสังคมและวัฒนธรรมและเสาประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี โดยจะเน้นเสาเศรษฐกิจเป็นหลักนะคะเนื่องจากว่ามีผลโดยตรงต่อปากท้องคนไทยด้วยกันค่ะซึ่งก็ต้องมีการบูรณาการและเชื่อมโยง ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะทั้งตลาดและฐานการผลิตเป็นหกร้อยล้านคนค่ะโดยการเชื่อมโยงทางกายภาพ ซึ่งจะมีการเชื่อมโยงทั้งทางบกอากาศทางน้ำทำให้ไปมาหาสู่กันได้ง่ายในสิบประเทศอาเซียนด้วยกันนะคะเชื่อมโยงในเรื่องของกฎระเบียบการให้บริการทางด่านศุลกากรแรงงาน โดยมีการเชื่อมโยงให้สอดคล้องซึ่งกันและกันด้วยนะคะซึ่งบรรยากาศในวันนี้ก็มีนิทรรศการต่างๆมากมายเลยนะคะคุณกวินคะ
ครับผมก็เรียกว่าจะเป็นการนำเสนอเนื้อหานะครับเกี่ยวกับ เอ อี ซี ให้เราได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับแล้วก็รวมถึงการดำเนินการของหน่วยงานต่างๆเพื่อเตรียมความพร้อมการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนนะครับอย่างที่บอกไปแล้วก็มีเรื่องของการขนส่งนะครับการเชื่อมโยงมีอุตสาหกรรมที่เป็นศักยภาพของไทยนะครับอย่างเช่นอุตสาหกรรมอาหารนะครับอุตสาหกรรมการประกอบชิ้นส่วนยานยนต์ก็มีมาจัดแสดงภายในงานนี้ด้วยนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ครับสามารถมารับ
ค่ะ
มารับชมกันได้นะครับตั้งแต่วันนี้ครับ ยี่สิบแปด ตุลาคมถึง หก พฤศจิกายน ที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรตินะครับ
ค่ะ ซึ่งในงานในวันนี้นะคะก็มีนิทรรศการต่างๆมากมายเพื่อให้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะได้ร่วมนะคะเรียนรู้ในเรื่องของประสบการณ์ แล้วก็มีความรู้เพื่อเข้าถึงก่อนที่จะก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กันมากยิ่งขึ้นค่ะ และในช่วงเวลานี้ก็หมดเวลาของการถ่ายทอดสดแล้วนะคะในการจัดงานอนาคตเศรษฐกิจ